ครับก็ขอสวัสดีและก็ขอทักทายกับชาวราศีกันทุกท่าน วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับช่องของเรานั่นก็คือช่องของ ต้นไทรใหญ่ให้โชควันนี้เราจะมาพูดมาคุย ถึงดวงชะตาราศีท่านที่เกิดอยู่ในราศีกัน ท่านใดที่เกิดอยู่ภายในช่วงของเดือน เมษายนนี้ก็เข้ามารับฟังกันได้หรือท่านใดที่เกิดอยู่ในระหว่างวันที่ 17 ของเดือนกันยายน ไปจนถึงวันที่ 16 ของเดือนตุลาคมนี้นั้น ถ้าหากว่าท่านใดเกิดอยู่ในระหว่างนี้ก็เข้ามารับฟังดวงของท่านได้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้างในช่วงนี้สำหรับท่านใดที่ไม่ทราบหรือว่าไม่รู้วันเดือนปีเกิดแต่ท่านรู้พอเงาเงาว่าท่านเกิดอยู่ในราศีกันท่านก็สามารถเข้ามารับฟังดวงของท่านได้ ในช่วงและในระยะของเดือนเมษายนว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้าง ภายในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาของท่านนั้นย่อมจะมีการหันเหหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงเนื่องด้วยในช่วงของเดือนเมษายนนี้จะมีดวงดาวต่างๆนั้นทำการโคจรโยกย้าย ในแต่ละราศีจึงทำให้ดวงของท่านนั้นมีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนจากร้ายกลับกลายมาเป็นดีเปลี่ยนจากสิ่งที่ท่านไม่เคยมีท่านก็จะมีในช่วงต่อไปนี้ถือว่าดวงชะตาของท่านนั้นจะหยิบจับทำอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองไม่ว่าท่านจะไปทำอะไรก็จะมีคนให้กำลังใจและมีคนคอยสนับสนุนท่านอยู่ในช่วงนี้ถือว่าในเรื่องของการงานท่านจะไม่มีความสะดุดหรือว่าไม่มีความเดือดร้อนท่านจะมีงานทำที่ดีงานที่ท่านทำนั้นจะเป็นงานที่มีชื่อเสียงอีกต่างหากทำแล้วตัวของท่านนั้นจะมีคนรู้จักมากขึ้นในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นการรับจ้างหรือไปรับเหมาก่อสร้างอะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้ตัวของท่านนั้นจะมีคนรู้จักและจะมีคนให้เกียรติตัวท่าน ในเรื่องของการทำงานนั้นบางท่านนั้นที่ว่างงานไม่มีงานทำแต่มาในช่วงของเดือนเมษายนนี้ท่านจะมีงานทำที่ดีท่านไปสมัครอะไรกับใครไว้ในช่วงนี้ก็จะได้ข่าวดีท่านจะได้ทำงานที่ท่านตั้งใจบางคนนั้นมีงานมากมายจนล้นมือก็เป็นไปได้ในช่วงของเดือนเมษายนนี้ถือว่าในเรื่องของการงาน จะมีความพร้อมมีความสนุกและก็ทำแล้วก็จะมีคนให้กำลังใจมีคนคอยสนับสนุนถ้าหากว่าท่านเป็นลูกน้องเขาก็จะมีเจ้านายรักและจะมีบริวารรอบข้างให้การสนับสนุนท่านในช่วงนี้ถือว่าดวงการงานของท่านอยู่ในจุดยืนที่ดีทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านทำนั้น จะเกิดความสำเร็จกับตัวของท่านจะทำให้ครอบครัวของท่านนั้นมีความสุขบางคนนั้นไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนมีเงินมีทองส่งเสียมาทางบ้านก็มากมายในช่วงนี้ถือว่าท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีกันภายในช่วงของเดือนเมษายนนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นจะอยู่ในจุดยืนที่ดี ในเรื่องของการงานก็ถือว่าดีการเงินเรามาดูซิว่าจะเป็นอย่างไร การเงินการทองในช่วงของเดือนเมษายนท่านจะมีรายจ่ายอยู่บ้าง ในช่วงนี้อาจจะต้องจ่ายของบางสิ่งบางอย่างเข้ามาทดแทนของเก่าๆอาจจะมีการชำรุดหรือว่ามีการผุพังอันนี้ท่านก็จะต้องจ่ายหรือว่าท่านก็จะต้องซื้อเพิ่ม ในช่วงนี้รายรับกับรายจ่ายนั้นจะมีพอๆกันบางท่านนั้นก็มีรายจ่ายมากกว่าเล็กน้อยบางคนก็มีรายรับมากกว่าเพราะฉะนั้นก็ถือว่าดวงของท่านก็ไปได้ด้วยดีจะไม่เดือดร้อนในเรื่องของการเงินการทอง เพราะฉะนั้น <coughs> ท่านทำอะไรก็ให้ท่านประหยัดเข้าไว้บ้างจะเป็นการดีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่จำเป็นเราก็อย่าเพิ่งไปซื้อหรือว่าไปหาเอามาในช่วงนี้ท่านประหยัดไว้บ้างจะเป็นการดีการกินการอยู่ก็ถือว่าอุดมสมบูรณ์ท่านอยากได้อะไรอยากจะทำอะไรในช่วงนี้ <coughs> ก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างเพราะฉะนั้นชาวราศีกันนั้นจะหยิบจับทำอะไรในช่วงนี้ให้ท่านรีบลงมือทำได้เลยในเรื่องของการทำมาค้าขายก็ถือว่า <coughs> ท่านจะขายดิบขายดีไม่ว่าท่านจะขายอะไรในช่วงนี้ก็จะมีคนให้กำลังใจและมาอุดหนุนกันอย่างมากมายไม่ว่าท่านจะขายของทางหน้าร้านหรือจะขายทางออนไลน์ก็รับรองว่าท่านขายดิบขายดี ไม่มีคู่แข่งเข้ามาในช่วงนี้ ในเรื่องของการงานก็ถือว่าดีการเงินก็ดีมีตามมาเพราะฉะนั้นดวงชะตาของท่านเหมาะแล้วในเรื่องของการลงทุนในช่วงนี้ท่านจะลงทุนอะไรก็ให้ท่านรีบหาเข้ามาได้ท่านจะมีกำไรและจะมีคนให้การสนับสนุนท่าน ในเรื่องของการทำมาค้าขายก็จะขายดิบขายดีอีกเช่นเดียวกันในเรื่องของการเงินการทองอีกเช่นเดียวกันในช่วงของเดือนเมษายนนี้ก็ถือว่าท่านจะมีเงินมีทองหมุนเวียนเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำงานอะไรก็แล้วแต่ก็จะมีเงินเข้ามาหาท่านถ้าหากว่าท่านไปลงทุนเข้าหุ้นเข้าส่วนกับใครในช่วงนี้ก็ถือว่าดีท่านจะได้เงินปันผลมา มาแบ่งกันท่านจะไม่จนท่านจะเป็นคนที่มั่งมีต่อไปในเรื่องของการงานการเงินก็ถือว่าในช่วงของเดือนเมษายนนี้ชาวราศีกันนั้นจะมีความอุดมสมบูรณ์ ในเรื่องของการทำมาหากินก็รับรองว่าชาวราศีกันนั้นจะไม่สะดุดอะไร แต่บางสิ่งบางอย่างก็จะมีอยู่บ้างในช่วงของปลายเดือนเมษายนในท่านระวังในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บอาจจะมีการมาเบียดเบียนท่านหรือบางคนนั้นอาจจะไม่สบายเป็นไข้เป็นโน่นเป็นนี่ก็สามารถเป็นได้ในช่วงของปลายเดือนเมษายนท่านใดที่สูงอายุอันนี้ให้ท่านระวังโรคเก่าๆจะเกิดขึ้นอาทิเช่นความดันไขมันเบาหวานหรือว่าพวกโรคภูมิแพ้พวกกระดูกอาจจะมีการเจ็บปวดหรือว่าอาจจะมีการยอกหลังอันนี้ท่านระวังไว้บ้าง จะเป็นการดีนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในราศีกัน ในช่วงของเดือนเมษายนนี้ในช่วงของเดือนเมษาติดต่อกับเดือนพฤษภาคมชาวราศีกันนั้นก็จะมีความสุขจะมีความโดดเด่นเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานอีกเช่นเดียวกันบางท่านนั้นจะได้งานใหม่ๆเข้ามาเสริม งานเก่าๆก็ยังมีทำอยู่เพราะฉะนั้นในท่านรีบทำได้ในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงของท่านนั้นจะมีความเหน็ดเหนื่อยเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานในช่วงนี้ก็ถือว่าท่านทำเหน็ดเหนื่อยก็คุ้มท่านมีเงินมีทอง เป็นกอบเป็นกำเข้ามาอีกไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินอะไรก็แล้วแต่ที่ท่านเคยรอคอยก็จะสิ้นสุดลงแล้วในช่วงนี้ท่านก็จะได้เงิน ที่ท่านรอคอยดังใจที่ท่านมุ่งมั่นและปรารถนา เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านได้มานั้นโดยมากจะมาจากน้ำพักน้ำแรงหรือว่ามันสมองของท่านท่านเป็นคนคิดอ่านที่เรียกว่ามองการไกลเห็นหมดในเรื่องของการทำงานและในเรื่องของการเงิน ส่วนในเรื่องของคนรักคนใคร่ในช่วงของเดือนเมษายนนี้ก็ยังไม่มีใครที่เรียกว่าเข้ามาดูใจหรือว่ามาจริงจังอะไรกับเราในช่วงนี้ถือว่าตัวเราก็ต้องอยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆกันไปก่อนในเรื่องของความรักความใคร่ยังจะไม่ค่อยอุดมสมบูรณ์ยังไม่ค่อยมีปรากฏถ้าหากว่าท่านใดที่เป็นหนุ่มหรือเป็นสาวก็ให้ท่านรอไปก่อนในช่วงนี้ เพราะว่าดวงของท่านยังไม่พร้อมเกี่ยวกับในเรื่องของความรักความใคร่ ในช่วงของเดือนเมษาแต่ต่อไปในช่วงของเดือนพฤษภาคมท่านจะเจอเนื้อคู่ไม่ว่าจะเป็นงานเทศกาลหรืองานอะไรก็แล้วแต่ท่านจะไปเจอเนื้อคู่ที่แท้จริงของท่านในช่วงโน้นในช่วงของเดือนพฤษภาคมเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ยังไม่มีรักที่ยั่งยืนและถาวรแต่ถ้าหากว่าไปในช่วงของเดือนพฤษภาความรักของท่านจะยั่งยืนถาวรท่านจะเจอคนที่เป็นเนื้อคู่ของเราเพราะฉะนั้นให้ท่าน มองดูและให้ท่านสังเกตด้วยตัวของท่านเอง เพราะฉะนั้นในเรื่องของคู่ครองก็ถือว่าดวงของท่านนั้นจะไปมีในช่วงของเดือนพฤษภาคม ในเรื่องของสุขภาพและพรานามัยในช่วงนี้ก็ให้ท่านระวังอาจจะมีการเจ็บหัวปวดท้องหรือว่าปวดน่องปวดขาเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นให้ท่านระวังไว้บ้างจะเป็นการดี ในช่วงของเดือนเมษายนนี้ชาวราศีกันสรุปโดยภาพรวมแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีไม่ว่าท่านจะหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นทั้งนั้นรวมถึงในเรื่องของการเงิน สรุปโดยภาพรวมแล้วการเงินของท่านก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีท่านจะมีเงินมีทอง เรียกว่า ถ้าหากท่านอยากได้อะไรในช่วงนี้ท่านก็จะได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังคลิปของเราแล้วจงใช้วิจารณญาณในการที่เข้ามารับฟังเมื่อฟังกันแล้วเห็นดีเห็นงามก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อให้เป็นกำลังใจ เพราะฉะนั้นท่านฟังกันแล้วขอให้ท่านโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี